อ่ะสุขสบายดี พบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่อง Bannork Sabai เนาะ วันนี้กลับมาเกาะติดกับเรื่องงัวเรื่องควายนี่แหละ แล้วมื้อนี้เนาะข้าพเจ้าจะมาให้หมู่เพื่อน ท่านผู้ชมเบิ่ง สังเกตเบิ่งงัว ก็คืองัวแม่ตัวนี้เนาะมันเข่ามันเนาะเข่ามันยาว เห็น มันมาแทงตาเห็นให้ตามันอักเสบนี่ตามันแดงเนาะ นี่ มัน มันมืนตาบ่ได้เนาะ ฉะนั้น วิธีการแก้ไขเนาะวิธีการแก้ไขเราก็จำเป็นต้องได้ตัดเนาะ ตัดตัวนี้เดี๋ยว คือบางตัวเนาะจะโก่งโค้งลงมาแทง ก็มีเนาะบางตัวคือแนวนี้สังเกตเบื้องตามัน เนาะมันตามันออกจะออกสี แดงๆเนาะมันจะเป็นแบบนั้นนี่ ดังนั้นเราจำเป็นต้องได้ตัดตัวนี้ เนาะตัดเขามันนี้ ออก เค้นบ่ตัดเนาะต่อไปมันสิแทงลงแทงลงเฮ็ดให้งัวนี่ตาบอดได้เนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ถอนเขาตอนยังน้อยเนาะถ้าว่าตอนยังน้อยเราถอนเขาแล้วก็ ก็สิบ่มีปัญหาเนาะ เฮแม่นี่ก็อยากเอาแห่ๆแน่ เนาะ จับมัด เอา วันนี้เราก็เอาเหล็กตัดเหล็กหั่นแหละมาแล้วก็เลื่อยเอาเดี๋ยวสิจับมัด ให้อันนั้น แล้วก็บ่มีมือกล้องเด้ เดี๋ยวตัดแล้วจังสิมาถ่ายให้หมู่เพื่อนเบิ่ง อีกครั้งเนาะตอนนี้ก็จะค่ำๆแล้วอยากห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วอันนี้ เอาไปตัดก่อนฟ้าวตัดฟ้าวเมือ อยู่ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ อยู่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  อืม นี่เนาะท่านผู้ชม ก็ถือว่าตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ เนาะมันเป็นธาตุคีตินเนาะธาตุเขา เราสามารถตัดก็ได้เนาะนี่สังเกตเบื้องต้น นี่ ตัดออกนี่น้ำตาไหลเนาะมันเจ็บตามัน น้ำตามันกระแดง นี่ ตามัน อยากอักเสบนี่ออกแดงๆเถือตลอดนี่ เนาะ นั่นก็เป็นอันตรายคือกัน เนาะ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດທີ່ເຈີອາການແບບນີ້ ລັກສະນະນີ້ກໍສາມາດເອົາໄປນຳໃຊ້ໄດ້ເນາະ ແຕ່ເນາະ ວິທີຢາກແນະນຳໝູ່ເພື່ອນຜູ້ທີ່ຈະເຮັດເນາະ ຢາກໃນການຊິຕັດນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ມັດໃຫ້ຈົບເຈືອເນາະ ມີລັອກໃຫ້ໃສ່ຈົບເຈືອລະມັນເວລາເຮົາຕັດມັນຈະງ່າຍເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາມັດລັອກບໍ່ດີເນາະ ເວລາມັนตัดมันจะดิ้นเนาะ ຄືຂ້າພະເຈົ້າເຮັດກີ້ນີ້ ກໍລັອກບໍ່ຢາກດີໆປານໃດ. ອັນນີ້ເຮົາຊິໃຊ້ໂຮງຕັດກໍໄດ້ ຫຼືໃຊ້ມືຕັດກໍໄດ້ ແຕ່ດີແທ້ເອົາເອົາມືຕັດດີກວ່າ ເวลามันงัดมันหยังເຮົາກໍປະເນາະ ປະຫຼືວ່າທົກອອກເລີຍ ມັນຈະງ່າຍ ແລ້ວເຮັດໃຫ້ອັນນີ້ບໍ່ອັນເລື່ອຍນີ້ບໍ່ຫັກເນາະ. ອັນນີ້ມັນຫັກມາແຕ່ດົນແລ້ວອັນນີ້. ແລ້ວຕໍ່ໄປເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິໄດ້ເອົານ້ຳເກືອລ້າງລ້າງເນາະ ສີດໃສ່ແລ້ວກໍສັກຢາຕ້ານເຊື້ອໃຫ້ມັນ ເພື່ອຮັກສາອັກເສບທາງໃນ ແລ້ວກໍປ່ອຍມັນໄປເນາະ. ເອົາ ຖືວ່າຄລິບນີ້ເນາະ ເຫັນວ່າມີສາລະປະໂຫຍດເນາະ ກໍຝາກໝູ່ເພື່ອນ ຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ກໍຝາກກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງ Facebook Page ເນາະ ແລ້ວກໍຊ່ອງ YouTube ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຄັ້ງຕໍ່ໄປເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ.